ครับ3 win วันนี้ก็3 win ครับนี่ก็เป็นพิชิตชัยโอ้โหสุดยอดครับ กลับมาไฟแรกเป็นไงอาจารย์
โอ้โหดีใจมากครับ
ครับ
สุดยอด
สุดยอด
ตอนแรกไม่สู้เพราะว่า แล้วมันจะไปเอาเงินไม่บอกว่า
เป็นหลังเกมแล้ว
เอาเงินไปดูหนังธี่หยดมันก็เลยสู้
ไม่อยากไปดูสับเปลือ
ได้ดูสับเปลือพรุ่งนี้ไม่ต้องไปดูไปเจอตัวจริง ไปเจอตัวจริงได้ครับที่พรุ่งนี้ที่ของร้านเสียสมานสุขใจไหนเล่าทีมงานสับเปลือจะมาอยู่
วันนี้เป็นไงพี่โยพีเคส่งเข้าประกวด3ตัววันนี้
ก็บวกนิดเดียว
บวกนิดเดียว3 win ครับนี่ก็เป็นพันเอกครับพันเอกเป็นไงหมดยกแรกทำท่าไม่ดี ฮะ
โดนเตะปากมือ
โดนไอ้จังหวะเขาเตะมาแล้วก็
จังหวะดึง
กระทบเนาะ
ดึง
กระทบกับฟันเนาะนี่ขนาดใส่ฟันยางก็ยังแตกได้แต่คิดดูถ้าแบบว่ามวยไม่ใส่ฟันยางเป็นไง นี่ก็เป็นอาชีพเท่าไหร่ทั้งหมดวันนี้
70,000ครับ
โอ้โห สุดยอดครับพันเอก
เป็นมวยหมัดเฉยเลยครับ
กลายเป็นมวยหมัดเฉยเลยบอกแล้วมวยหมัดเข้าสิง มวยหมัดเข้าสิงนะครับ นี่ก็เป็นพิชิตชัยโอ้โหเป็นไงน้องชายกลับมาไฟแรก
ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้น
ครับผม
ห่างหายไปกี่ปีกับเวทีมวยมาตรฐาน
2 ปี 3 ปีได้
2-3 ปี
ครับ
แต่ดูเนื้อตัวเราดีมากนะ
กับไฟนี้ซ้อม
ซ้อมนานไหม
4 เดือน
4 เดือนโอ้โห
ครับผม
แต่ก็คุ้มนะ
ครับแต่ว่าคุ้ม
อัดฉีดจากลูกพี่ไหม
ได้เท่าไหร่ไม่รู้
หาลูกพี่ก่อน นี่นะครับเป็นหลังเกมนะทางเสียแขก
อาจารย์คิว
ทุกยกอ่ะ
นี่เป็นวัชรพลก็
ลุ้นทุกยกจะหมดแรงหรือเปล่า
แล้วตอนกรรมการครบยกไม่หันปิดข้างไปไง
ตกใจ
ใจวิวอยู่ครับ
หัวใจจะวายเอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
แต่ไม่เป็นไรคงกรรมการ
เขาดูผิดมุม
ดูผิดมุมมันขาดนะ อ้าวขอบคุณอะไรกันบ้าง
ก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณ เสี่ยแขกนะครับที่ให้โอกาสผมทุกครั้งครับ แล้วก็
ภาคสุดท้ายแล้วภาคสุดท้ายแล้วชีวิตแล้ว
แล้วก็ภาคสุดท้ายก็ตั้งใจให้ดีที่สุดครับผม
ความหวังคือรายการวัน
เป้าหมาย
ได้
คือรายการวัน
เชิญครับเชิญครับ
ครับ นี่ก็เป็นหลังเกมนะครับท่านเสี่ยแขก
สัมภาษณ์พี่ชัยหรือพี่ชัยที่ไหน
พิชิตชัยนะครับเป้าหมายอีกคนนึงก็จากพิชิตชัยก็วันเหมือนกันนะครับนี่
คือความหวัง
พิชิตชัย
อันนี้ผมไปตามมาจากบ้านเลยนะ
เอาไปตามจากบ้านเลย
กำลังเลี้ยงวัวอยู่เลย ผมบอกว่ามึงต้องมาชกมวยนะ
มวยจะตายนี่ต้องไปวัน
ผมไปเอามาจากบ้านเลย
เอาจากบ้านเลยกำลังเลี้ยงวัวอยู่
คือตั้งใจอะเพราะว่า นี่คือของจริงคือหนักธรรมชาติ
หนักจริง
แต่ขาต่อยมาธรรมชาติ
โอ้โหนี่ขนาดหยุดไปนานนะครับพี่
ครับนี่ซ้อม4 เดือนนะ
หยุดไปกี่เดือน
อยู่ไป2 ปีกว่า
2 ปีกว่า
ก็มา70 กว่าเนี่ยเหลือเท่านี้แล้ว
แล้วเราเสียแขกไปตั้งไปนั่นกลับมาเลยไหมหรือว่าลังเลก่อน
ไปลังเลเลยไม่ลังเล
บอกมาเลยครับ
มาเลย
ใช่ครับ
อยากได้เงินรางวัลเยอะ
เขาเห็นสุยันเล็กไงได้มาล้านกว่าแล้ว
ใช่ครับ
ก็อยากได้
อยากได้เหมือนสุยันเล็ก
แล้ววันนี้ก่อนต่อยเรามั่นใจไหมว่าน็อกแน่
ก็หาจังหวะครับ ครับผม
เตรียมมาจากบ้านเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เตะขาต่อยหมัด
ครับผมเพราะเขาก็เร็ว
เขาก็เร็ว
ใช่ครับ
เขาดูใหญ่กว่าเราไหม
ใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
แต่มั่นใจก่อนต่อยมั่นใจเอาอยู่
ครับผม
แล้วสำเร็จด้วย
ครับ
โอเคขอบคุณใครเป็นพิเศษ
ก็ขอบคุณเสี่ยแขกครับที่ตามผมมาจากบ้านเลยครับ <laughs> ลงทุนไปตามผมที่บ้านเลยครับ
ไปตามเองเลยนะ
ครับผมแล้วผมทำให้เต็มที่ครับ
แล้วเป้าหมายไฟต์ต่อไปเป็นไงครับ
ก็เดี๋ยวรอผู้ใหญ่ก่อนแล้วก็ ความมุ่งหมายก็เราก็ อยากจะให้สำเร็จอ่ะเหมือนที่ทองพูนได้อ่ะ
ครับผม
ครับ
อยากได้เหมือนอย่างทองพูน
ใช่ใช่
คือวันลุมพินี
ทุกคนในค่ายอ่ะ
เล็งรถไปได้ยัง
โบนัส
เอารถอะไรดี เอารถอะไรดี เอาอย่างทองพูนหรือยังอย่างพี่หวังเขาเอารถอย่างไหนดี
อะไรก็ได้
ได้ครับ
เป็นไงครับลูกพี่วันนี้3 วิน
ก็ดีใจมากฮะดีใจมาก ทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการซ้อมนี่ซ้อมหนักมาก ซ้อมแบบ ตั้งใจอ่ะคือความตั้งใจ อยู่ที่ว่า จะทำสำเร็จหรือเปล่าถ้าตั้งใจมันต้องสำเร็จ แล้วไฟต์ต่อไปก็ต้องสำเร็จถ้าเขาตั้งใจ
ครับความตั้งใจก็
ต้องตั้งใจ
เคยทรยศ
ภาคสุดท้ายแล้วนะ
ตั้งใจครับ
ภาคสุดท้ายแล้ว
ครับผมครับ